ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการนะคะติดตั้งแอปนะคะ Edmodo นะคะ ลงโทรศัพท์นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโทรศัพท์ Android เนาะ ก็คือเรานะคะอย่างก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่ Play Store ค่ะ กดเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ค้นหาค่ะ Edmodo ค่ะ อันนี้จะเป็นสำหรับนักเรียนนะคะ ค่ะ เมื่อเราเห็นแอป Edmodo แล้วนะคะ แล้วเราก็ติดตั้งค่ะ อันนี้ในเครื่องของ Dada นะคะ ติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ขึ้นคำว่าติดตั้งนะคะ พอติดตั้งเสร็จค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ดูที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ อย่างที่สีเหลืองๆนี่นะคะ ก็คือแอป Edmodo นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ เราก็เข้าไปที่สร้าง Account ฟรีค่ะ แล้วคุณคือใครนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนเราสมัครโดยเป็นนักเรียนเราก็คือนักเรียน แต่ถ้าเกิดใครที่สมัครสำหรับเป็นครูผู้สอน ก็กดคำว่าครูค่ะ อันนี้นักเรียนนะคะ ครูนักเรียนนั่นเอง ต่อไปค่ะ แล้วเราก็จะถ้าเกิดใครนะคะจะสมัครโดยใช้ Google นะคะ ให้ซิงก์กับบัญชี Google เราก็สมัครโดยใช้ Google ค่ะ หรือว่าใครนะคะจะสมัครด้วย Class or School Code เราก็ใส่โค้ดสำหรับที่ครูเขาให้ group code มาค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูให้มาแล้วเนาะ group code แล้วเราก็พิมพ์ลงไปค่ะ X 6 F 6 2 M อันนี้สำหรับ group code นะคะ ที่คุณครูให้มาแล้วเนาะ ชื่อผู้ใช้อย่างน้อย 3 อักษรนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อกับรหัสนะคะสำหรับ ต้องให้ครูบอกว่าต้องการแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีชื่อกับรหัสเพื่อที่จะให้ครูนะคะ รู้ว่าเราคือใครและเลขที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ Password นะคะ ให้เราตั้งนะคะ อย่างต่ำ6ตัวอักษรค่ะ อีเมลนะคะ ถ้ามี อันนี้มีนะคะ ค่ะ พอแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นค่ะ สีเหลืองค่ะ สร้าง Account เราก็กดเข้าไปที่สร้าง Account ได้เลยค่ะ First name first name ในที่นี้ก็จะเป็นชื่อเกี่ยวกับพอถ้าเกิดเราเข้าไปนะคะ มันจะเป็นชื่อ ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ last name ก็จะเป็นนามสกุลที่อยู่ในแอปนั่นเองค่ะ อันนี้สมมุติขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ต่อไปเลยค่ะ next next ไปเรื่อยๆค่ะ แตะเพื่อเปลี่ยน อวตารเปลี่ยน อวตารนะคะ ก็คือเหมือนเราแบบว่ากำหนดโปรไฟล์ของเราเอง อันนี้จะไม่กำหนดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากกำหนดแบบว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็ ติ๊กเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์จากแกลเลอรี่ของเครื่องเราได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ความปลอดภัยของ Account ให้ข้อมูลติดต่อผู้ปกครองของคุณไว้ เราจะได้สามารถแจ้งให้ผู้ท่านทราบได้ว่าคุณกำลังใช้งาน Edmodo เมื่อเรียบร้อยแล้วคุณจะสามารถปลดล็อกฟีเจอร์ทั้งหมดของ Edmodo ได้ อันนี้ เมื่อแตะแจ้งเตือนนะคะ ฉันยืนยันว่าจะได้รับอนุญาตให้ส่ง SMS และอีเมลถึงบุคคลผู้นี้ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ไม่เอาแล้วก็ติ๊ก <laughs> สำหรับนักเรียนนะไม่ต้องถึงพ่อแม่หรอกค่ะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมชั้นเรียนนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ พอเราตะกี้เราเข้ารหัสกรุ๊ปโค้ดใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเข้ามาที่ชั้นเรียนของฉัน ก็ที่เรา รหัสกรุ๊ปโค้ดที่เราใส่ไปนะคะ ก็จะมาเป็นชั้นเรียน ของเราค่ะสำหรับติดต่อกับงานกับคุณครูนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อคุณครูโพสต์งานนะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูในที่นี้ได้นะคะ อันนี้คุณครูก็ยังไม่โพสต์งานนะคะ แต่เป็นหมวดหมู่ Edmodo ค่ะ หมวดเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอุดมศึกษานะคะ ระดับอุดมศึกษานั่นเอง ถ้าเกิดสมมุติเรามีสมาชิกเพิ่มนะคะ ก็จะมีขึ้นตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ Teacher ก็เป็น Teacher นางสาว 22 อันนี้ก็จะเป็น Student และลอยก็คือ Account ชื่อของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ครูก็ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์อะไรนะคะ แต่อันนี้ก็คือ โดยรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรากำลังอยู่ในชั้นเรียนแล้วค่ะ ค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ตอบ